ง่ายแต่หลายคนทำยาก มาลองดูโจทย์ข้อนี้กันจงหาผลบวกของสมการ x กำลังสองบวก 2x ลบ5เท่ากับ0ข้อนี้เด็กๆทำยังไงกันบ้าง ก่อนไปดูเฉลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะคะ วิธียากแต่หลายคนชอบทำด้วยความที่เขาไม่สามารถแยกตัวประกอบได้ เราก็หาไปเถอะ x ได้เท่าไหร่เข้าสูตรยุ่งยากวุ่นวายมากมายเลยจนกว่าจะได้คำตอบออกมา แต่วันนี้พี่มีสูตรลัดมาฝากแค่2บรรทัดก็เสร็จแล้ว ถ้าโจทย์ถามหาผลบวกผลคูณคำตอบของสมการกำลังสอง เราสามารถใช้สูตรนี้ได้เลย เดี๋ยวพี่ขออธิบายการใช้สูตรนี้ก่อนนิดนึงนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี a เป็นสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง b เป็นสัมประสิทธิ์หน้า x และ c เป็นค่าคงที่ เราบอกได้เลยว่าเราเอาคำตอบของสมการบวกกัน จะมีค่าเท่ากับลบ b ส่วน a และเอาคำตอบของสองสมการคูณกัน จะได้เท่ากับ c ส่วน a เพราะฉะนั้นเราลองมาดูโจทย์ข้อนี้กัน อย่างข้อนี้เราก็จะมีว่า a ของเราเท่ากับ 1 b เท่ากับ 2 และ c เท่ากับลบ5เพราะฉะนั้นเขาถามหาผลบวกของคำตอบ ผลบวกคำตอบเราก็จะเป็นลบ b ส่วน a เท่ากับลบ2ส่วน 1 ก็คือลบ2ได้เลย